สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone ครับก็มีกันในเกมนะ RoX X Next Generation นะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนครับมาดูกับระบบอ่าการตกปลาด้วยกันนะฮะว่า อ่ามันเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็เจาะลึกกันนิดนึงครับสำหรับ quest ประจำวันของการตกปลาเลยนะครับก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากกด like กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อ่าตรงพันธราเซาเกตนะครับเป็น อ่าบ่อตกปลาเลเวลหนึ่งนะครับผม ก็ตรงนี้ก็เราสามารถ มารับ quest กับ เอ็น พี ซี ได้นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วกันนะฮะนี่ครับเราเข้ามาที่ฟังก์ชันสไลด์นะครับแล้วก็จะมี การตกปลานะครับซึ่งเราสามารถตกปลาเนี่ย อ่าไอตัว ไอปลาเนี่ยมันก็จะมีเกี่ยวกับพวกปลาเปลือกหอยกบนู่นนั่นนะครับแต่ว่าสิ่งหลักๆที่ต้องใช้ครับในการค้าอาวุธหลักๆก็จะมีเปลือกหอยนะครับแล้วก็มีตัวนี้ครับทอคอสแล้วก็ cobblestone นะครับสามชิ้นนี้ครับ จะเป็นวัตถุดิบหลักในการอ่าไว้ craft อาวุธนะฮะพวกอุปกรณ์ craft ต่างๆนะครับ ก็หลักๆผมก็จะทำอยู่ประมาณสามอย่างนะ ก็อย่ามาดูกันนะครับว่าแต่ละอย่างมันใช้ item อะไรกันบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเจ้าเปลือกหอยนะครับอ่าเหยื่อของมันก็คืออ่า rattle นะครับตัวนี้ครับสามารถซื้อที่เมืองอัลเบอร์ตาได้นะครับ นี่ครับเป็นต้นกิ่งไม้นะต่อไปตัว turquoise นะครับผมก็ อ่ามันจะเป็นหนอนนะครับ นี่ครับเราก็ซื้อได้ที่อัลเบอร์ตาเหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายก็เป็น cobblestone นะฮะก็ อ่ามันเป็น rat tail นะครับผมอันนี้ต้องสังเกตให้ดีนะครับว่า rat tail กับอ่า monkey tail มัน yo-yo tail เนี่ย มันลักษณะเหมือนกันนะครับ ต่อมาผมเดี๋ยวเรามาดู quest ประจำวันครับของการตกปลากันมากนะครับก็คือ item ปริศนาของซาเวียนะครับเป็น quest ประจำวันนะครับมีทุกวันนะฮะ ก็เราก็กดรับ quest ไปเลยครับเดี๋ยวเขาจะเดินมาหา เอ็น พี ซี ตรงนี้ครับเนี่ย เอ็น พี ซี เจ้าแมวนะครับมารอเต็มเลย
Adventurer, you've come at just the right moment.
เดี๋ยวเขา จะให้เรา
Meow.
อ่า ไปหาครับ ปลามาสิบตัวนะฮะ
I can't just give you the secrets of this magic one with nature is the very essence of fishing.
อะไรก็ได้ นะ ไปมอบให้เขานะครับ นี่ครับ ก็แนะนำก็เป็นวัสดุอื่นแล้วกันที่ไม่ใช่อุปกรณ์ครับของนะครับ
Meow. One with nature.
พอเรามอบเสร็จแล้วนะครับมัน
Don't forget the magic of the fisherman has a
ก็จะให้ อ่าเจ้า Magic Base มานะครับผมก็จะเป็นเหยื่อสีรุ้งนะครับ ก็เขาจะให้เราเอาเหยื่อสีรุ้งเนี่ยไปตกปลานะครับแล้วก็มาแข่งกันนะครับว่าใครจะได้ขนาดที่ยาวที่สุดนะฮะของแต่ละวันนะครับผมก็ จะมีรางวัลให้นะครับตั้งแต่ลำดับที่หนึ่งถึงลำดับห้าสิบนะครับ
One with nature is the very essence of fishing.
เดี๋ยวผมจะพาไป ดูนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูตรงคำว่าอันดับตารางนี่ครับ
Meow.
นี่ครับเขาจะมีปลาอยู่สามชนิดเนาะมี trout eye นะครับทูน่าแล้วก็ rocken fish นะครับผมนี่ครับก็จะมีลำดับบอกนะครับเนี่ยลำดับที่หนึ่งนะครับคนที่ชื่อพงพินอะไรสักอย่างเนาะความยาวอยู่ที่สองร้อยสามสิบสามเลยนะฮะ นี่ครับ ก็ลำดับจะมีลากยาวไปถึงตอนเย็นนะฮะก็คือเขาจะคิดลำดับอีกทีนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูแล้วกันนะครับว่า มันให้รางวัลยังไงนะฮะ นี่ครับพอเราเสร็จภารกิจต่อวันนะฮะเราจะได้เหรียญแมวมานะไม่ใช่เหรียญแมวเหรียญปลานะฮะขออภัย ก็เอามาแลกของรางวัลได้นะครับก็จะมีพวกเบ็ดอัตโนมัติอุปกรณ์หมวกนะครับหลากหลายอย่างนะนี่ครับเงื่อนไขของมันกติกาคือลำดับหนึ่งเนี่ยครับลำดับที่หนึ่งนะจะได้เหรียญปลาหนึ่งร้อยเหรียญนะฮะสองถึงห้าได้แปดสิบเหรียญแล้วหกถึงสิบได้ห้าสิบเหรียญแล้วก็อันดับที่สิบเอ็ดถึงห้าสิบจะได้เบ็ดอัตโนมัติไปนะฮะใช้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็อ่ะเดี๋ยวเราไปรับแล้วก็อ่ะโอเคอีกเรื่องนึงครับ อ่าการแลกของนะครับนี่ครับเดี๋ยวคุยอีกทีนึงก็การแลกของครับเบ็ดอัตโนมัติก็ใช้ยี่สิบเหรียญปลานะฮะส่วนพวกหมวกครับก็ไปเลือกดูเอานะฮะ มันก็จะเป็นพวกหมวกแฟชั่นเล็กน้อยนะแต่หมวกที่สำคัญก็จะเป็นหมวกนี้เลยครับ ซูบ้าแมสนะครับผมก็ damage ธาตุน้ำ นะครับผมสำหรับใครที่จะไปตีธาตุน้ำนะ ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปแลกซูบ้าแมสกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปลองตกปลากันดูนะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะ quest ประจำวัน เราก็กดตกปลาเลยนะฮะ จากนั้นก็เลือกเหยื่อนะฮะเราเลือกเป็นเหยื่อสีรุ้งที่เขาให้มาแล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะลองจับนะครับครั้งแรกดูว่าเราจะได้ความยาวเท่าไหร่นะฮะ ถ้าเกิดว่ามันติดอันดับหนึ่งในห้าสิบครับเขาจะบอกเลยครับเป็นอันดับที่เท่าไหร่นะปุ๊บกดไปเลยนี่เขาบอกว่าอ่าไม่ติดอันดับนะครับห้าสิบสามเซนเอง ถือว่าน้อยนะครับ อ่ะเราก็ตกต่อแล้วก็กดปล่อยนะฮะ ไปเรากดปล่อยแล้วก็ไปตกอีกรอบนึงนะครับจนมันครบสิบครั้งนะถ้าเราไม่พอใจเราก็กดปล่อยไปเรื่อยนะถ้าลำดับไหนเราพอใจเราก็กดคราฟนะฮะ อันนี้ห้าสิบเอ็ดเซนก็ยังไม่ติดลำดับนะฮะ ก็จะบอกอย่างนึงมันก็ขึ้นอยู่ที่ดวงนะฮะ ผมว่ามันเป็นที่ดวงอ่ะ อันนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่ประมาณครั้งที่แปดครั้งที่เก้าแล้วครับ ก็ยังไม่ได้นี่ครับขนาดสองร้อยสิบเอ็ดนะครับยังไม่ติดอันดับเลยนะ ก็ต้องปล่อยไปนะฮะ นี่ครับก็ลองดูครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะมันเป็นแค่ quest กิจกรรมครับ เรามาทำได้ทุกวันอยู่แล้วนะฮะวันไหนเราโชคดีเราก็ได้สามร้อยเซนนะติดอันดับ บางครั้งเนี่ยผมติดอันดับหนึ่งในห้านะพอตอนเย็นปุ๊บมันหล่นไปอันดับสามสิบ สี่สิบก็มีนะฮะ อ๋อลืมบอกไปเรื่องนึงครับก็คือการตกปลาตรงนี้ครับที่เป็น quest เนี่ยมันเสีย stamina เราทิ้งไว้แค่สิบก็พอนะมัน stamina ไม่ลดนะฮะ เพราะมันเป็นแค่ quest ประจำวันนะครับไม่ได้ตกปลาเองนะฮะโอเคครับเราก็ได้เหรียญปลามาสิบเหรียญนะซึ่งเหรียญปลานี้ก็ไว้แลกของรางวัลได้นะครับผม ก็ไปดูในตาราง นี่ได้เลยครับ เนี่ยตารางเกียวตะคูได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะอันนี้จะเป็นลำดับเหมือนเดิมนะไม่ติดนะครับปลาผมได้นิดเดียวเองครับเมื่อกี้ไม่ติด โอเคต่อไปนี้ก็จะเป็น ซื้อของนี่ครับเอาเหรียญตอนนี้ผมมีสี่สิบเหรียญละ อ่ะผมก็จะซื้อเบ็ดตกปลาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูสถานที่ตกปลาบ้างแล้วกันนะเริ่มจากอ่าตกปลาเลเวลหนึ่งแล้วกันนะที่พอนเทล่าเซาเกตนะฮะก็หลักๆก็จะมีอ่าตกเจ้าหอยนะครับแล้วก็อ่า turquoise กับ cobblestone นะครับผมก็เจ้าเปลือกหอยเนี่ยเราจะเอาไว้ craft อ่าอุปกรณ์อาวุธนะครับส่วนอ่าเม็ดสีฟ้าเนี่ยเราไว้ craft ชุดเกราะนะครับส่วน cobblestone เนี่ยเราเอาไว้ craft เครื่องประดับแล้วกันนะฮะซึ่งเจ้าเปลือกหอยเนี่ย อ่าเหยื่อของมันก็คือ rotten นะครับที่เราบอกไปเมื่อกี้นะส่วน turquoise เนี่ยก็จะเป็นหนอนสีเขียวนะครับ ส่วน cobblestone นะครับก็จะเป็นอ่า rat tail นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบ่อตกปลาเลเวลสองกันบ้างนะครับอยู่ที่พอนทล่าเวสเกตนะครับผมก็ เอาไว้ craft หินสัญลักษณ์นะครับสำหรับอ่า craft อุปกรณ์เลเวลสามสิบนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เปลือกหอยกันแล้วกันเปลือกหอยเนี่ยก็จะเอาไว้ craft อ่าหินที่เป็นวิดเกสเตนนะครับผม ก็อ่าเหยื่อของมันก็จะเป็นในเม็ดสีน้ำตาลเนี่ยครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของปลาครับตรงกลางนะก็ไว้ craft หิน luck กับ agi นะครับซึ่งเหยื่อของมันก็คือเม็ดดำๆเนี่ยฮะส่วนอีกอันนึงนะครับเป็นปลาตัวสุดท้ายนะก็ไว้ craft หิน Int กับ Dex ครับเหยื่อมันก็คือหนังหนามเนี่ยครับ ต่อมาผมเป็นบ่อตกปลาครับเลเวลสามนะครับอยู่ที่โซกาเดเซิร์ตนะครับผมซึ่งจะเอาไว้อ่า craft พวกหินอุปกรณ์เลเวลหกสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยนะครับซึ่งปลาที่ตกได้จะเป็นปลาไฟนะครับผม ก็เหยื่อมันก็คือหางโยโย่นะครับผมต่อมาก็เป็นปูนะ ก็ เหยื่อของมันก็คือหนวดคนแคระนะครับผมสุดท้ายก็คือปลาสีเขียวนะ amber นะก็เหยื่อมันคือใยแมงมุมนะครับผม ทั้งหมดก็เอาไป craft พวกหินครับอุปกรณ์หินอาวุธแล้วก็หินเครื่องประดับนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเลเวลถัดไปกันบ้างนะฮะ ต่อมาผมก็เป็นอ่าบ่อตกปลาเลเวลสี่นะครับอยู่ที่เดนฟอเรสต์นะครับผมก็อ่าปลาที่ตกได้จะมีแมงกะพรุนนะครับก็เหยื่อของมันก็คือเจ้าต้นไม้สีม่วงๆเนี่ยครับก็จะเอาไว้ craft หินกันแตกนะครับหินสีรุ้งเนี่ยจะเป็นหินกันแตกของอาวุธนะครับผมต่อมาผมปลาตรงกลางนะครับเป็น sandfish นะครับปลาสีน้ำตาลเนาะเหยื่อมันคือเห็ดนะครับผมก็ไว้ทำหินกันแตกของพวกชุดเกราะนะครับต่อมาครับผมเป็นปลาสีส้มๆครับปลาเมเปิลนะครับผมเหยื่อของมันก็คือปะการังนะครับเอาไว้ ทำหินครับกันแตกอุปกรณ์นะครับผม เป็นหิน craft อุปกรณ์กันแตกนะครับผม นอกจากปลาที่จะใช้ craft หินกันแตกแล้วก็จะมีปลาที่เอาไว้ craft พวกหินอุปกรณ์เลเวลสองนะครับผมซึ่งเริ่มจากตัวแรกแล้วกันเป็น ปลาโกบิมนะครับผมก็ใช้ไข่มดนะฮะเอาไว้ craft อ่า orichalcum เลเวลสองนะครับผมต่อมาก็เป็นหอย starlight นะครับ starlight snail นะครับผมอ่าเหยื่อมันคือไข่มุกนะฮะเอาไว้ craft อีลูเลเวลสองนะฮะส่วนอันสุดท้ายนะครับก็เป็นไข่มุกนะฮะก็มันจะเป็นหนังของ Earthworm นะครับผมเอาไว้ craft แบเดียมเลเวลสองนะครับซึ่ง หินพวกนี้ครับจะเก็บเอาไว้ ตีบวกครับอุปกรณ์ บวกห้าครับถึงบวกแปดนะครับผม ต่อมาผมก็บ่อตกปลาเลเวลห้านะครับอยู่ที่ Underwater Cave นะครับผมบาบิลันนะครับก็ ปลาที่ตกได้ก็จะมีหอยนะครับผมหอย Butterfly นะครับผมเหยื่อของมันก็คือ Nosling นะครับผมซึ่งเอาไว้ craft หินครับไว้ทำอุปกรณ์เลเวลหนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผมต่อมาผม หอยตรงกลางนะครับก็เหยื่อของมันก็คืออ่า Charming Eye นะครับเป็นที่เป็นดวงตานะครับเอาไว้อ่า craft หินที่เป็นชุดเกราะเลเวลหนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับต่อมาผมหอยสีม่วงนะครับผม เหยื่อของมันก็คือฟันของเจ้าโดคิบินะครับผมก็เอาไว้ craft อุปกรณ์เครื่องประดับเลเวลหนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ต่อมาผมเป็นบ่อตกปลาเลเวลหกนะครับอยู่ที่พายอนทิศตะวันตกนะครับผมก็เอาไว้ craft หิน stat เลเวลสองนะครับผมเรามาเริ่มกันที่ปลาซ้ายมือเลยครับปลาสีม่วงเนาะหินของมันก็คือฟันนะครับผม อ่าต่อมาครับผมเป็นปลาตรงกลางนะ อ่า Soldier Fish นะครับผมเหยื่อมันคือเปลือกหอยนะครับต่อมาครับปะการังนะฮะก็เหยื่อของมันก็คืออ่าเจ้าหอยทากนะครับเบ็ดเสร็จก็คือเอาไว้ craft อุปกรณ์ stat เลเวลสองนะพวกเพิ่ม Vit Int Strength Dex Luck AGI อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ไป craft กันได้นะเลเวลสองนะครับ ต่อมาครับผมก็เป็นบ่อตกปลาเลเวลเจ็ดนะครับอ่าอยู่ที่อ่าพายอนเคฟนะครับผมชั้น เอฟ หนึ่งนะครับผมก็เริ่มจากปลาทางด้านซ้ายมือแล้วกันนะครับเหยื่อมันก็คือสาหร่ายนะครับเอาไว้ craft หินกันแตกที่เป็น อ่าอุปกรณ์ตีบวกเก้าถึงสิบสองนะครับผมส่วนปูตรงกลางนะครับอ่าเหยื่อมันคือต้นเชอรี่นะครับเอาไว้ craft อ่าหินกันแตกของพวกชุดเกราะครับบวกเก้าถึงบวกสิบสองนะครับต่อมาก็เป็นหอยนะฮะผมก็เหยื่อของมันนะครับก็คือ Saying Plant นะครับผมเป็นต้นไม้นะเอาไว้อ่า craft พวกหินเครื่องประดับนะครับที่ไว้ตีบวกเก้าถึงสิบสองนะครับผม นอกจากหินกันแตกนะครับมันก็จะเอาไว้ craft อุปกรณ์ตีบวกครับที่เป็นหินเลเวลสามนะครับผมมาเริ่มจากปลาทางด้านซ้ายมือนะครับเป็นปลา goldfish นะครับผมก็เหยื่อของมันก็คือเนื้อนะครับผมเอาไว้ craft หิน Orichalcum เลเวลสามนะครับต่อมาครับปลาตรงกลาง devilfish นะครับปลาสีเขียวเนาะเหยื่อของมันก็คือแมลงนะครับผมก็เอาไว้ craft อีลูเลเวลสามนะครับต่อมาครับเจ้า หอยไข่มุกตรงนี้ครับก็เหยื่อมันคือรังผึ้งนะครับผมก็เอาไว้ craft อุปกรณ์ครับเป็นหินแบรเดียมเลเวลสามนะครับผมก็นอกจากหินกันแตกก็จะมีพวก หินอุปกรณ์เลเวลสามด้วยนะครับผม ต่อมาผมก็เป็นบ่อตกปลาเลเวลแปดนะครับอยู่ที่ออกแดนเจียนนะครับผมก็เริ่มที่ปลาทางด้านซ้ายมือครับเป็นปลา swordfish เนาะเดี๋ยวมันคือขี้เถ้าแมลงนะครับก็เอาไว้ craft หินครับอ่าตีอาวุธเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมต่อมาครับปลา อ่า hunter fish นะครับผมเหยื่อมันคือหนามนะก็เอาไว้ craft หินนะครับอุปกรณ์ชุดเกราะเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับต่อมาสุดท้ายนะครับเป็นปลาดึกดำบรรพ์นะครับผมก็เหยื่อมันคือเพิ่ง iron เหล็กนะฮะก็เอาไว้ craft อุปกรณ์ที่เป็นเครื่องประดับครับเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับการตกปลาครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด like กด share กด Subscribe กับช่อง Plern Zone ครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับก็อย่าลืมกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยใหม่คลิปหน้าผม See you again ครับผมสวัสดีครับ